สบายดีพี่น้อง
เข้ามา เป็นบ้ายังไง สบายดีป่ะลุงบ่ได้สบายเลยไหมสบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุง เอา
ของพ่อนะ
ท่านหมอเพิ่นมาใส่สโลมให้เบาไก่พี่น้อง
ที่มีละโต
หอยสิบ่รุดบ่เลย
รุดใส่หัวเจ้าของเนาะ
รุด หอยใส่ตะปูบ่ได้บ่
มันสูงโพด
บ่มันสิสูงพอมันสิแก่แขน
แม่หัวเส้นนี่พ่อนี่
ผมเป็นยังบัดนะ โอ้ยแม่งแต่คน
เป็นย่าน <laughs>
แต่แม่มาเบิ่งหน่อยแม่ นี่มาเบิ่งหน่อยแม่
อ่าบัดได้ก็มีแต่นอกแม่ จื้อเด้อบัดนี้
เอาเอาพ่อขอซักแล้วจากก้น เป็นตะเจ็บ
<laughs>
แม่
เดี๋ยวก็ไม่เสียรู้สึก
เจ็บดอก
เออให้แม่เอานะ อันเดียวนะ มีหลายตัวอยู่
เจ็บบอกว่า
มีหลายตัวอยู่ <laughs> แน่ บ่เอาจากข่างละเค็มแล้วเนาะ
เอาสักแข้งนะ เนี่ย
เอาว่าน่ะ
<laughs>
กำนี่เด่นเด้อ
อ๋อไม่ลูก
จับนี้พอ จับที่คอปอน ไม่ได้จับนี่
มีอย่าบังนี่
จับ จับ จับไปบังคอซอยดิ
เอาอย่าไปบังนะเพื่อนนี่แหละ
พอเจ็บอยู่ เอาใส่เหมือนเขาก็บอกเจ็บว่ะ
<laughs> เจ้าเก่งเว้ย
ใส่ตอนใดจะใส่ตอนใด
ใส่อยู่ห้องหมอ
จะเป็นอหยังจะคือได้ใส่
ปอดขืนมื้อนั้นนะ
อืม
จักสิเฮ็ดอะไรน้ำปอดแล่นน้อยหนึ่งก็บ่ได้ได้
โอ้ยแท้ๆเด้อ
เออทั้งปอดทั้งหืดอย่าคือ
ปลาแรม
เออน้ำเย็นอ่ะ
อาหารบาย อุ้ยอย่าบายลูกเด้อ
ออกมาพี่มา
โอเคนี่เอาใกล้ๆเอาใกล้
มาพี่แบงค์
โอ้ยมันมาซิ่งดาใช่ ซิ่งเลย
ลูกขา
ตายบ่ผักเลย
ดูดิลองกระโดดแบบนี้ดูดิ คือเขามองแม่เบิ้งนี่เขาจะเห็นให้เบิ้ง
ใช่ค่ะเสียหายเจ้า
แม่เบิ้งนี่เขาจะเห็นให้เบิ้งไม่เดี๋ยวเบิ้งเลยแม่แม่เบิ้งเลยแม่
อ่ะ อ่ะ
อืม
เออ ไปได้เฮ้ย
เบิ้งเอาก็ เบิ้งเบิ้งสิเขา
ไหนเจ้าแล้วถามเจ้าแล้ว
มันคืออยากภาพเลย
เป็นแผล
เบิ้ง เบิ้งนี่
คืออยากภาพว่ะ
แม่
เอาเนาะ หักได้เยอะ นี่แหละ มันลงอยู่ด้วยฮะ ลงอยู่ อือ
เจ็บแห้งเลยกด
หยอดน้ำเกลือ
มีมาซัก
ขออย่าให้เราซักจักสี่เข็มนี่ให้เจ้านะเฮ้ย
บ้าบ่
ซื้อให้ไหม
คนที่ขอตายคนที่ขอสอบ
โบ
แม่
ให้เจ้าหลาบเฮ้ย ให้เจ้าหลาบเจ้าเราไปจักหลาบ
เนาะ
เห็นดู
เนาะ เจ็บเท่าไรเถื่อแล้วว้าวก็บ่ฟัง
อ๋อซักจะมีไหม
เมื่อยว้าวน้ำข้นนี่
ไหม
ซักเขาบอกให้ซัก เบิ้ง
คอยว่าว่าพอถามว่าหลาบแล้วบ่บัดนี้อีแม่โอ้ย สิหลาบยังเห็นหมู่ไปแล้วก็อยากไปอีกว้าไม่เฒ่าอะไม่เฒ่านำหู หู
หูตับ
หู หูตับเออคันเห็นหมู่ไปก็อยากไปอีก
หูตับ
หลาบหลาบแต่ตอนนั้นอันเจ็บนี่แล้วหลาบหลาบหลาบ
ยังไม่ได้
หูตับลูกเคย
ไม่ได้
อืม
มึงคนเจ็บมั้ง
ตะสร้างเนาะ เพื่อพี่น้องเอ้ย
เห็นเป็นบ้าแบบคอย
หยอดน้ำเกลือจนได้
เห็นเป็นบ้าพอดีเห็นเป็นบ้า เห็นเป็นบ้าจะให้คอยเห็นงานไปจิ
สิบ่ได้ใส่คูเดือนบ่นี่นะ
ถ้าเรากินข้าว
เที่ยวใส่แต่น้ำเกลือ เศร้าเด้อวันนี้กระเทียมกระท่อมเด้อ กระเทียมกระท่อมนะ
เอาแล้ว
ลูกก็จนหัวควันเอาเบิ่งเอาหนูเป็นอะไรมี่
เจ็บตรงนี้เนาะ
เบิ่งถามสามีก่อน
เจ็บพอ เจ็บพอยังอยู่
พอจะไปหลิงเก่งยุ พอไปหลิงเก่งบ่เว้าตามความจริงโลดเอามา
กล่าวว่า
เออเพิ่นหาย
พ่อบอกไปหลินแกง
เพิ่นหายแม่ดึงแม่จะซื้อให้ใหม่เด้อแม่สั่งซื้อให้เจ้าอยู่เด้อ
เอาพ่อมันบ่หาดบ่ดีนะ
บ่เป็นหยังดอกมันเก่าแล้วลูกซ้ำนะนึง
มันบ่หาดบ่ดีพ่อ มันบ่หาดน้ำบ่
บ่มันก็คือห้อย
ลูกยืนหายพ่อพันนางพ่อก็เกือบนั่งหาย เมื่อยนำเด้
มันแน่ผม
ไม่ใช่มึงดูหมดกัดพอมีมีมีมาบีบนะมี่นี่นี่นี่มาบีบน้องออกนี่มี่นี่หมดกัดแล้วนี่นะไปไป
จม
อ้าวบีบเองอยากบีบ
อืม อืมคักได้นี่นะเอาไปไป
นี่เขาอยากบีบ หมดกัดเหรอ
บีบค่อยๆตีบีบค่ะ
แต่
เห็นเอามือ นี่มืออ้วนๆเน้นใส่มดแห้งมันก็เจ็บแล้วเว้ย มืออ้วนกับมือจ่อยผัดเน้นใส่ปูเป็นชายอยู่บ้านนี้อ้าว เป็นยังดอกเก่ามาแห้งเสือกระดำขลืออยู่ คอยซื้อให้ใหม่กี่นี่ก็เก่าสุดผู้ ว่าเป็นสิในหน่อยแม่ซื้อให้ใหม่
อืมเจ็บลูก
อย่าไปเห็นแห้งที่ลูก
บ่แม่นเก่า สู้
เอาจักสูตรซะ
แจ็คสู้
เออเจ็ดสูตรบ่แม่ก็บ่จื้อนะ
เจ้าสุดกับแม่ก็ซื้อให้เด้ลูก
อ่า ก็เจ็ดสูตรสูตรเท่าไดเจ้าวะ
เดี๋ยวมาถ่ายเฮา
สูตรหนึ่งสามร้อยพู
เป็นห้าพี่น้อง
เจ็บปะ
เอ้ยเก็บลูก
ฮะเห็ดเห็ดคำเดียวพอเด้อ
โอ้ยคำเดียวยังเนาะ
เอามา
ตุ่มเดียวคำเดียวนะ เอากูเป็นโทษแล้ววันนี้ตายบ้าน อีไม่ใหญ่บ้านนี้
เอ๊ะเจ็บลูก
เบิ้ง ดูสิกัน
อีหยังเลย
มันก็ยากเราก็ได้แล้ววันนี้นะ
อุ้ยเอามาเสร็จตีนนะซะอยู่ห้องนี่นะดำคือลืออยู่
มันบริษัทโอ้ยลืมสวัสดีท่านผู้ชมเลย สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับเออเจ็บ
โอ้เลยต้องไหนทรายอันนะรุดซะ
ตัวนัด
เบิ่งมันไหลอยู่บ่เออไหลอยู่ อ่าใครแต่เราจัดทงใหญ่ให้เนาะทงหน่อยเนี่ยก็สิได้
จะบอกเราบอก
ฮะ
เราบอกอยู่
มาบอกเราก็หูถ้าก่อนเขาก็บอกเราว่าทงใหญ่เด้อเราก็คือสิหูอยู่ เราก็หูว่าข่อยมักอีหยังที่มันแล้วโลดนะมันกระจ้องกระจัง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาคั่วกันอีกจนได้ แต่ก็มืดเลยนี่นะข้าวเดียวนึงเดี๋ยวเราปล่อยให้ไว้อยู่ ใส่ถุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นซักยาวิตามินเข็มหนึ่ง สิลาบเขาจักสิลาบจักมือเนาะฮอดว่าสามมือ
หลามแล้ว เป็นปีหมดแหละ
ฮอดอยู่บ่ปี สามสามสี่มือว่าสามสี่มือก็ดีเลยนะขลาบเนี่ย เอาขอสิถ่ายเสือขอสิถ่าย
เออ ถ่ายสวย
ป้าพี่น้อง อันเสือดำๆตัวนี้นะดึงซ้ายออกเลยหายสิว่า มันดำเลยพี่น้องเอ้ยสิซื้อให้ใหม่เบิ้งจักสิบโตนี่
ถ้าอยากว่าอยู่อันนั้น
เท่าไหร่เชียงที
แปด
เอาไปถ่ายวันจะถ่ายวันนะ
หึ
ถ่ายใช่ไหมน้องทีนไปเลย
เอ้าบอก <laughs> คิดว่าบริทายพี่น้องเอ้ย
ไม่รอด
เป็นไรที่รัก สุดท้ายเธอก็ต้องกลับมาบ้านอย่าง อย่างไม่มีสิ้นดี
ตาเขาก็หิบใช่ปะ
อืม
ต้องบ่เห็นตา
อืมบ่เห็นเขาไปสังเกตเลย เขาสังเกตเจ้าวังวังใดนี่แหละตะกี้เขาไปสังเกต
ตาตีบนี่
ตอนนี้หน่อยเจ้ากระตายหิบบ่
อืม
แต่แล้ว
คันหัวเนี่ย คันหัวเนี่ยว่าตามีตาอะไรคันหัวเนี่ย
ลูกเกิดมาตายหิบนั่นอยู่ประจักษ์ได้แหละ
โอ้ยอะไรคือหอยมันดีแล้วมันหล่อกว่าคันนี้
คือแม่กับใครเนาะ ยันแต่คือพ่อนะแหละพ่อพ่อพ่อขี้ดื้อ ไปกวดท้องมากะ แค่แต่เราใส่ให้แต่เว้นเนาะ
อืม
คราวเดียวกันก็มืดมันจึงบ่เด้อค่ะนะเขาจึงบ่ได้อดหลับอดนอนหั่นเลย มืดแล้วเราก็ถอดกินข้าวกินน้ำ พอได้กินข้าวกินน้ำก็มืดแล้วนี่เนาะ จึงบ่ได้ยากป้อนข้าวคนพี่น้องเอ้ย ไปจนตีนดำนะว่านี่เจ้าเนาะ ตีนเป็นการเลยนะเลย เขาจนตกใจเมื่อคืนพอเห็นจ้ะ เบิ่งสภาพ เบาไก่พี่น้องเอ้ย จะแม่นชอด
จนอันนั้นเนาะว่านี่เนาะ ลงขังดีมัน
อืม
น้ำหนักข่อยยังสำเก่าเลย
อืม
น้ำหนักข่อยยังสำเก่าเลยห้าสิบสอง
บ่ ตอนตอนนาทีสิบแปดเลยตอนนี้
อืม
ตอนจะจอยแห้งๆสี่สิบแปดนะ
อืม ตอนนั้นสี่สิบแปด
อืมขันขันหกสิบนี่พอดีนะเจ้าเนาะ
อืม
เจ้าด้วยเจ้าบ่มักกินขนมบ่มักกินของหวานบ่บ่
อืม
เจ้าลองกินมั้งเลยแบบกินขนมกินของหวานกับโบถึงขั้นว่ากินหลายหั้นนะกินแบบว่า กินกินคู่มื้อหั้นนะ
มันบ่มักกินเนาะ
คือสิตุ้ยสิพี่
อันน้ำมากินอยู่
อืมกินน้ำก็ได้ สิกๆอยู่ได้ปุ๋ยอยู่นอกนะ หาวอีแล้วเขาถ่ายคลิปบ่ได้หาวโลดแบบมันตั้งเป็นบ่หรือว่าอะไร
มันเป็นเอง
ถ่ายแล้วมันหาวโลดก็บ่ถ่ายแล้วก็บ่หาว ถ่ายแล้วก็มันอยากหาว <laughs> อย่าเห็น อย่าเห็นอันเห็นเลยนี่นะ <laughs> เจ้าก็หยอกไอ้ตาสั่งเอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ฉันบ่ไหวแล้วพี่น้อง พอกันในคลิปหน้าแล้วพี่น้องสบายดี